สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KRUTLE Channel ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองครับผม
สำหรับคลิปวิดีโอตอนนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอตอนที่3นะครับของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับในภาคเรียนที่2วิชาสุขศึกษาและพลศึกษาซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไปพูดกันถึงเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับเข้าสู่ห้องเรียนของครูเติ้ลนะครับห้องเรียนวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับซึ่ง วันนี้เนี่ยก็ จะเป็นในเรื่องของ สักครู่นะครับปึ๊บมาไหมมาแล้ว โอเคนะครับ ปึ๊บยังไม่มา ปึ๊บมาแล้วโอเคเป็นในเรื่องของ ยังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับสุขภาพของเราบทที่1สุขบัญญัติแห่งชาติเป็นเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็คำถามแรกเลยนะครับก็คือ นักเรียนมีวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยอย่างไร โอ้ บอกเฉลยแล้ว <laughs> ลำดับขั้นมาผิดเดี๋ยวถามก่อนเลยนักเรียนมีวิธีการแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยนะครับอย่างไรลองตอบครูเติ้ลมานะครับครูเติ้ลเว้นระยะเวลาให้ตอบเนาะ3 2 1ตอบเลยครับ โอเค นะครับน่าจะตอบได้เนาะวิธีการก็คือลดปริมาณขยะโดยใช้วัสดุทดแทนนะครับเช่นใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติกนะครับหรือว่าจะเป็นการนำของใช้ ที่นำของที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่เช่นนำกระดาษที่ใช้แล้วกลับมาทำเป็นกระดาษรีไซเคิลนะครับ แล้วก็เรื่องของการแยกประเภทนะเดี๋ยวครูเติ้ลบอกกันว่าการนำของที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่เนี่ยมันเป็น แป๊บนึงนะครับมันเป็นสิ่งที่เราเรียกกันว่ารีไซเคิลนะครับรีไซเคิลเช่นการนำกระดาษที่ใช้แล้วด้านหนึ่งนะครับมาใช้ประโยชน์ เช่นการนำมาทำให้มันยุ่ยนะครับแล้วก็เอาไปผสมกับกาวใช่ไหมครับปั้นเป็นรูปต่างๆเนาะต้นเคยเห็นในวิชาศิลปะนักเรียนได้ทำอยู่ใช่ไหมครับนั่นแหละครับคือการที่เราช่วยการรักษาสิ่งแวดล้อมแหละนะครับแล้วก็แยกประเภทนะครับแยกประเภทของขยะก่อนทิ้งเรื่องของประเภทของขยะนะครับโรงเรียนเราเนี่ยมีถังขยะหลายสีมากใช่ไหมครับไม่หลายหรอกมี4สีนั่นแหละนะครับสีแรกก็คือสีเขียว ก็จะมีป้ายเขียนไว้ด้วยว่าสีเขียวเนี่ยนักเรียนต้องทิ้งอะไรลงไปนะครับมันก็จะเป็นขยะเปียกเช่นเศษอาหารเศษผักแล้วก็ผลไม้สีเหลืองก็จะเป็นขยะรีไซเคิลเช่นกระดาษกล่องกระป๋องพลาสติก แล้วก็สีน้ำเงินนะครับก็จะเป็นขยะทั่วไปอันนี้ก็เป็นปัญหาทางเสียงอย่างหนึ่งนะครับปัญหาเสียงรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย <laughs> แล้วก็สีเหลืองนะครับคือขยะรีไซเคิลกระดาษกล่องสีน้ำเงินก็จะเป็นขยะทั่วไปนะครับ เปลือกลูกอมเศษไม้ต่างๆนะครับ จริงเปลือกลูกอมหน้าไปทิ้งกับพลาสติกเนาะ ขยะสีน้ำเงิน ต่อไปเป็นสีแดงนะครับขยะอันตรายเช่น ถ่านไฟฉายแบตเตอรี่ส่วนมากจะเป็น ขยะอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับรวมไปถึงกระป๋องยาฆ่าแมลงนะครับหลอดไฟพวกนี้ครับก็จะเป็นขยะอันตรายนะครับ ต่อไปเราไปดู ข้อต่อไปนะครับ ข้อนี้ก็จะเหมือนกันเห็นไหมเฉลยขึ้นมาก่อนงั้นเดี๋ยวครูถามคำถามก่อนแล้วกันถ้าครูไปเปิดหน้าต่อไปเนี่ยมันก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยเห็นว่าเฉลยคืออะไรนักเรียนจะไม่ได้คิดแล้วก็ตอบนะครับ วิธีการ นักเรียนนะครับคำถามข้อต่อไปนะครับ ไม่ดูตรงนี้แล้วนะครูจะเปลี่ยนโจทย์ นักเรียนมีวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหา อะไรปัญหาต่อไปปัญหาดินครับ มีวิธีการแก้ไขปัญหาดินอย่างไรนะครับ ลองตอบครูเติ้ลมานะครับแนวคำตอบก็จะประมาณนี้แหละครับ พร้อมนะครับ3 2 1เริ่มครับ
One eternity later.
โอเคตอบได้ไหมเอ่ย วิธีการ ป้องกันและแก้ไขปัญหาสภาพแวดล้อมในเรื่องปัญหาดินนะครับทำอย่างไรเราไปดูกัน ชึบชึบชึบมาแล้วนะครับข้อแรกก็คือใช้ปุ๋ยที่ได้มาจากธรรมชาตินะครับในการทำการเกษตรเช่นปุ๋ยคอกปุ๋ยชีวภาพ ข้อที่2ก็คือไม่เผาป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอยนะครับแล้วก็ที่3ไม่ทิ้งขยะที่ย่อยสลายยากหรือสารพิษลงบนดินนะครับ อันนี้คือวิธีการ ป้องกันแก้ไขนะครับ ป้องกันก็คือ ป้องกันไม่ให้มันเกิด ป้องกันไม่ให้ดินเสียแก้ไขคือถ้าดินเสียแล้วทำอย่างไร ต่อไปนะครับ เอานี่เฉลยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวครูเติ้ลตั้งคำถามก็แล้วกันต่อไปวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาของปัญหาน้ำนะครับทำอย่างไรนักเรียนลองตอบครูเติ้ลนะครับน้ำเน่าเสียเนี่ยมันมีวิธีการที่จะป้องกันและก็แก้ไขอย่างไรไม่ให้น้ำมันเน่าเสียนะครับพร้อม3 2 1เริ่มครับ โอเค ตอบได้เนาะไปดูกันว่าคำตอบที่นักเรียนตอบจะสอดคล้องกับสิ่งที่เรากำลังจะเฉลยหรือเปล่านะครับนักเรียนมีวิธีการป้องกันแก้ไขปัญหาสองคำน้ำเสียอย่างไรน้ำเน่าเสียนะครับอันแรกก็คือบำบัดน้ำทิ้งจากบ้านเรือนโรงงานก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำนะครับแล้วก็ไม่ขับถ่ายลงในแหล่งน้ำด้วยนะแล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับเพื่อเป็นแหล่งต้นน้ำสุดท้ายนะครับก็คือไม่ทิ้งขยะหรือสิ่งปฏิกูลในแหล่งน้ำเนี่ยยิ่งตอนน้ำท่วมมาเนี่ยเราจะเห็นเลยครับขยะนี่ลอยมาเลยเนาะ โอเคต่อไปนะครับ ยังเปิดไม่ได้คำถามข้อต่อไปก็คือป้องกันแก้ไขปัญหาอากาศครับ อากาศเป็นพิษอะไรพวกนี้ครับเราจะป้องกันแก้ไขปัญหาอย่างไรนักเรียนลองตอบนะครับคือตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ครูเติ้ลพยายามที่จะกระตุ้นความคิดของนักเรียนให้นักเรียนเนี่ย ได้ฟังปัญหาได้ฟังคำถามแล้วก็คิด คำตอบออกมานะครับมันจะถูกมันจะผิดไม่ต้องไปสนใจนักเรียนขอให้นักเรียนพูดออกมาเนาะขอให้พูดแสดงความคิดเห็นออกมาสิ่งนี้แหละสำคัญนะครับกว่าการถูกการผิดอีกเนาะ เพราะฉะนั้นลองฝึกนะครับเพราะว่าถ้าเปิดเทอมมาเนี่ยนักเรียนต้องออกมาพูดหน้าห้องแน่ๆนะเพราะฉะนั้นถือว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสฝึกซ้อมที่ดีเลย เนาะโอเค อ่ะลองตอบนะครับว่าปัญหาอากาศเนาะเราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรอากาศมันเป็นพิษ เราจะป้องกันอย่างไรให้อากาศมันไม่เป็นพิษให้อากาศบริสุทธิ์เพื่อที่เราจะได้หายไปรับออกซิเจนเข้าไปเยอะๆนะครับทำยังไงพร้อมแล้ว ลองตอบดู
One eternity later.
ไปดูกันนะครับว่าคำตอบของนักเรียนตรงกับครูเติ้ลไหมหรือว่าสอดคล้องกันไหม ข้อแรกนะครับไม่ใช้น้ำมันไร้สารตะกั่วมันคืออะไรครับครูนะครับน้ำมันไร้สารตะกั่วเนี่ยก็มันเป็น น้ำมันที่ ต้องใช้นะไม่ใช่ไม่ใช้นะใช้น้ำมันไร้สารตะกั่วเพราะว่าน้ำมันไร้สารตะกั่วเนี่ยมันเป็นน้ำมันที่ไม่มีสารตะกั่วเจือปนนะครับปัจจุบันเนี่ยมีอยู่2ชนิดด้วยกันก็คือน้ำมันเบนซินออกเทน91นะครับแล้วก็น้ำมันเบนซิน95นะครับ9195นั่นเองเนาะ แล้วต่อไปนะครับก็คือไม่จุดไฟเผาสิ่งต่างๆที่ก่อให้เกิดควันพิษ แล้วก็ข้อต่อไปก็คือกำจัดควันพิษก่อนปล่อยสู่อากาศนะครับสุดท้ายคือการปลูกต้นไม้เพื่อช่วยด้วยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแล้วก็คายแก๊สออกซิเจนสู่อากาศ เนาะอันนี้ก็เป็นวิธีการ ในการป้องกันแก้ไขปัญหาอากาศเป็นพิษอันสุดท้ายนะครับก็คือ นักเรียนมีวิธีการแก้ไขปัญหาเสียง นะครับปัญหาของเสียงที่มันดังเกินไปอย่างไรนะ อ่ะพร้อมนะครับลองตอบดู
One eternity later.
โอเคนะครับ น่าจะตอบกันได้เนาะ เมื่อสักครู่นี้ตอนที่เราอัดอยู่ก็มีเสียงรถมอไซค์แว้นมาเลยนะครับ นี่แหละครับ เสียงดังมากนะครับ บางคันดังกว่า ดังจนแบบ โห ดังมากอะ เนาะนะถ้าไปเอาที่วัดเดซิเบลอะครูว่าเกินนะครับ ข้อแรกนะครับก็คืออ้าวลืมเปิด โอเคมาดูนี่ นักเรียนมีวิธีการป้องกันแก้ไขปัญหาเสียงที่ดังเกินไปอย่างไร ข้อแรกนะครับไม่ดัดแปลงยานพาหนะนะครับให้มีเสียงดังรบกวน 2ก็คือมาตรฐานของเสียงในโรงงานนะครับหลีกเลี่ยงการเข้าไปใกล้สถานที่บันเทิงเนาะ ถ้าไปไม่ต้องสถานที่บันเทิงอะแค่งานเลี้ยงงานแต่งงานงานบวชเงี้ยมันจะมีลำโพงใช่ไหม เราเข้าไปใกล้ลำโพงอะเสียงแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บดังมากนะครับเพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงนะครับการเข้าไปใกล้แล้วก็ควรฟังเพลงจากวิทยุหรือเครื่องเสียง หรือหลีกเลี่ยงการใช้หูฟังเป็นอันตรายเหมือนกันนะครับหูฟังที่เราเสียบกันอยู่เนี่ยเนาะบางหูฟังที่มีมาตรฐานหน่อยมันก็จะมีการควบคุมเดซิเบลไว้นะครับแต่ถ้าเป็นหูฟังที่ราคาถูกเนี่ย ส่วนของตรงนี้มันก็จะไม่มีนะครับ โอเค <coughs> ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ ก็จะจบเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะมาเจอกันในประเด็นต่อไปในบทเรียนต่อไปนะครับก่อนที่จะไปเนี่ยครูเติ้ลฝากเรื่องนึงนะครับนักเรียนเข้าไปทำแบบทดสอบเนาะอันนี้นี่เรารู้กันอยู่แล้วแหละนะครับฟังวิดีโอเสร็จแล้วเราก็ต้องไปทำแบบทดสอบเพื่อตรวจสอบความรู้นะครับเป็นการเก็บคะแนนด้วยในเบื้องต้นเนาะ ก็ สามารถเข้าไปดูได้ใน กลุ่ม LINE นะครับช่องทางแรกก็คือเป็นกลุ่ม LINE เนาะ เป็นกลุ่ม LINE ตรงนี้นะครับบางคนหาไม่เจอทำไงไปที่โน้ตตรงนี้ก็พูดอยู่ตลอดนะครับก็จะมีแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ฝากนิดนึงนะครับแอดไลน์ ครูเติ้ลนะครับเป็นไลน์ครูเติ้ล กลุ่มไลน์ครูเติ้ลนะครับนี่อันนี้นะครับจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้คำว่าครูเติ้ลก็นี้นะครับ ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการติดต่อสอบถามปัญหาต่างๆนะครับรวมไปถึงในนี้ถ้ากดเข้าไปในโน้ตมันก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่นักเรียนสามารถเข้ามาดูได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งงานอะไรนะครับลองเข้ามาดูเนาะ <coughs> ก็ตอนนี้178คนนะครับนักเรียนโรงเรียนเรามี500กว่าคนเนาะยังน้อยอยู่นะครับยังน้อยอยู่ก็สแกน QR Code เข้ามาเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวครูต้นจะเอาขึ้น QR Code ให้ดูแล้วกันแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือบางคนเนี่ยเข้าเรียนต้องรอผู้ปกครองมาก่อนนะครับเพื่อที่จะใช้โทรศัพท์หรือว่าเขาไม่สะดวกที่จะเข้าเรียนภายในเวลานะครับภายในเวลาหมายความว่า 7:30 นของวันอาทิตย์ครูเติ้ลก็จะโพสต์ใช่ไหมครับนักเรียนก็จะเข้าไปเรียนบทเรียนได้แต่ถ้าใครไม่สะดวก เข้าตามเวลาเรามี www.krutle.com นะครับนักเรียนสามารถเข้าไปดูบทเรียนได้ครูเติ้ลรวบรวมบทเรียนให้แล้วทำยังไงนะครับเริ่มจาก Google เลยก็ได้เข้ามาหน้าเว็บ Google มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับนักเรียนพิมพ์ W 3 ตัวครับ1 2 3 พิมพ์จุด1จุดครับปุ้งแล้วก็พิมพ์ KRUTLE นะครับคำนี้ต้องพิมพ์ได้แล้วนะครูเติ้ล แล้วก็พิมพ์ C จุดอีกจุดอีกทีนึงเมื่อกี้นะครับแล้วก็ COM เสร็จแล้วกดค้นหาครับ มาแล้วนี่นะครับกดเข้าไปที่ห้องเรียนครูเติ้ลแบบนี้นะครับ เจอคำว่าห้องเรียนครูเติ้ลกดเข้าไปเลยครับแล้วหลังจากนี้เชื่อว่าทุกคนทำได้หมดแล้วเนาะเข้ามาเลือกปอนู่นนี่นั่นนะครับ น่าจะเข้าใจเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับในคาบนี้นะเดี๋ยวเอา QR code ขึ้นให้ดูนิดหนึ่งนะครับนี่เป็น QR code ช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม LINE Facebook เว็บไซต์แล้วก็ YouTube นะครับเว็บไซต์ สแกน QR code ตรงนี้ก็มาหน้าเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะ ก็จะประมาณนี้นะครับในคาบนี้ต้องขอบใจนักเรียนที่ฟังครูเติ้ลจนจบนะครับแล้วก็ เดี๋ยวในคาบหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ